วันนี้เรามีภาพเก็บตกจากละครเรื่องน่ารักมาฝากกันค่ะ เมื่อยิปซีหรือขิงเกิดอาการสะอึกไม่หยุด เพื่อนรักอย่างพไทยซึ่งรับบทโดยสน ก็เลยหาวิธีช่วยหยุดอาการสะอึกของขิงค่ะ ครั้งนี้พี่ปุ้ยพะอูนผู้กำกับก็ได้ทำการบีฟบทนักแสดง เพื่อให้นักแสดงเข้าใจอารมณ์ตัวละครสักนิดนึงค่ะ
หายใจหายกั้นหายใจ นานๆนานๆ พอเขาค่อยๆปล่อยมันแบบ เฮ้ยหายจิหายแล้ว คือดีใจกับเขาใช่ไหมคะเพราะเพราะว่าเราใจจดใจจ่อกับตรงนี้จนเราลืมเรื่องของเราไปทั้งหมดแล้วพอเขาสะอึกอีกก็เฮ้ยงั้นกินน้ำให้เห็นว่ามันกระตือรือร้นว่าลองกินน้ำมีอีกมีอีกวิธีหนึ่งคือกินน้ำเพราะว่า ทำไมมันถึงเล่นจริงจังเพราะมันเป็นดารามันใช้ศักยภาพในการเป็นดาราช่วยรักษาเพื่อนนะคะ
ซึ่งฉากนี้ก็สร้างความสะเทือนใจให้กับคนแอบรักอย่างขิงไม่น้อยเลยทีเดียวค่ะ เราลองไปฟังนักแสดงผู้รับบทขิงอย่างยิปซีพูดถึงฉากนี้กันหน่อยดีกว่าค่ะ
ฉากเมื่อกี้นะคะก็จะเป็นฉากที่มันเริ่มจากที่ขิงอะสะอึก สะอึกไม่หยุดเลย แล้วก็เขาก็เหมือนแบบก็พยายามช่วยเราแหละบอกว่าแบบ อืมผมชอบขิงนะเราก็เลยรู้สึกว่า ก็เข้าข้างตัวเองไปไปแล้วว่าแบบ อืมเขาอาจจะชอบเราจริงๆก็ได้ แล้วอยู่ดีเขาก็ หัวเราะขึ้นมาแล้วเขาก็บอกว่า เอ้ยวิธีที่ทำให้คนตกใจเนี่ยมันแบบช่วยให้หายสะอึกได้จริงๆด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็อำเราเล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าเอออยากให้เราหยุดสะอึกอยากช่วยอะไรอย่างเงี้ยอืม จากแบบดีใจแบบก็เลยกลายเป็นเสียใจอืมใช่
ขนาดว่ายากงานนี้สาวยิปซีก็สามารถถ่ายทอดอารมณ์ออกมาได้ดีทีเดียวค่ะ จนขนาดผู้กำกับสั่งคัดแล้ว ยิปซียังอินกับบทบาทของขิงอยู่เลยค่ะ
เดี๋ยว คลิปยี่สิบสี่นะครับ คนอื่นที่ไม่เกี่ยวข้องหรือเพลงทานอาหารนะครับ เดี๋ยวขอเช็คห้องเล็ก
แฟนๆละครน่ารัก อย่าลืมร่วมเป็นกำลังใจให้กับความรักของขิงในละครน่ารัก ทุกวันพุธพฤหัสบดีทางช่อง ห้า เวลา สองทุ่มสิบนาทีค่ะ